แล้วก็ตอนบ่ายๆนานบุญ ที่อยู่ทางแม่เสรียงทาง แม่ฮ่องสอน ก็โทรศัพท์มาบอกว่า พี่น้องชาวขุนยวม ถ้าฟังไม่ผิดได้จำไม่ผิดอำเภอขุนยวมที่ขายกะหล่ำพวกผักเนี่ย มันขายไม่ได้ เหลืออยู่ประมาณหนึ่งคันรถ ก็อยากให้อาจารย์ซื้อ ประมาณ หมื่นหกพัน บวกลบนิดหน่อยอาจจะเกินก็ได้ขาดก็ได้ เอาขึ้นรถก่อนชั่งน้ำหนักก่อน จะเอาไปส่งพี่น้องเคยเราไปส่งแล้วล่ะ สาม สามสี่ครั้งแล้ว ที่นั่นเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์ เขาจะกินแต่ผัก เป็น เป็นไทยใหญ่ อาตมาก็เลย อนุโมทนาไปแต่เงินนี่ยังไม่ได้มี ก็คงจะเป็นเงินที่ญาติโยมร่วมบริจาคมานั่นแหละ ในกองทุนหล่อเลี้ยงธรรมธนาคารกรุงเทพ อาตมาจะจำถูกไหมเนาะทีนี้ หนึ่งเก้าห้า หรือไม่ไม่ไม่ใช่ อ่ะไม่ไม่จำไม่ได้ก็ต้องขออภัย คนที่เคยกองทุนหล่อเลี้ยงธรรมธนาคารกรุงเทพนั่นแหละชื่อกองทุนวัดป่าโนนกุดหล่ม ที่ซื้อเครื่องมือแพทย์ ช่วยชาวไทยภูเขาหรือคนทุกข์ยากลำบากเหล่านั้น ถ้าใครจะร่วมสมทบก็ตรงนั้น ที่ญาติโยมฟังอยู่ ก็เลยว่ามันมีอยู่หนึ่งคันรถ ประมาณนั้น ก็เลยบอกนานบุญไปว่าเอาถ้างั้น เอาเอาเลยเด้อว่า พี่น้อง เหมือนจะเป็นไทยใหญ่ เขาไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่พวกผัก ผักผลไม้กับข้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านทั้งพระด้วย นะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยกันเด้อ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลาย ได้เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ